กลับมาติดตามห้องข่าว NBT กันต่อนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของ NBT Talk ครับ วันนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับและปลาสวยงาม ที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลนะครับ งานนี้นั้นจะมีวันนี้วันแรกนะครับแล้วไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน งานนะครับมีตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเดี๋ยวเราจะไปพูดกับเจ้าของงานในการจัดงานครั้งนี้ครับคุณอำนวยปฏิเสธรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ บรรยากาศหลังจากที่ท่านนายกเปิดแล้วได้รับความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับการจัดงานในครั้งนี้
เออก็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 เออคือเบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับ
ตลาดตลาดคลองผดุงข้างทำเนียบเนี่ยนะครับ ดูเหมือนจะเป็นตลาดที่ที่คนทั่วไปเนี่ยจะสนใจว่ามันจะมี มีรายการอะไรต่อไปต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าท่านนายกบอกว่าที่ตรงเนี้ย ลองจัดเอาไว้สำหรับเรื่องสินค้าต่างๆให้เกษตรกรให้ใครต่อใครได้มาใช้ประโยชน์
ใช่ครับมีหลายโครงการแล้วฮะ
นะครับ แล้วก็เขาก็เรียกกัน เอ่อเขาเขาเรียกกันเล่นๆว่าตลาดนายก
ครับ
ทีนี้นายกก็เลยมาบอกว่าวันนี้อย่าเรียกว่าตลาดนายกเลยเรียกว่าตลาดนายกดีกว่า นะครับ
ครับ
ก็ ท่านก็ได้เล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสินค้าตัวหนึ่งซึ่ง แม้จะไม่เป็นที่แพร่หลายมากนักแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันทำรายได้ให้กับประเทศชาติค่อนข้างเยอะเหมือนกันคือเรื่องไม้ดอกไม้ประดับและไอ้ปลาสวยงาม
อืม ครับ
นะครับทีนี้พอท่านนายกได้ได้ได้กล่าวเปิดแล้วก็มีทูตนะฮะก็ก็ไปร่วมด้วยท่านนายกก็ไป ตามบูธต่างๆมีหกสิบบูธสำหรับไอ้เรื่องไม้ดอกไม้ประดับ
อืมครับ
และก็สามสิบบูธสำหรับไอ้ปลาสวยงามนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาคนก็ เดินตามไปดูว่ามันเป็นยังไงสำหรับส่วนตัวผมนะครับก็ก็เซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยได้เห็นไอ้ตัวไม้ดอกไม้ประดับที่มีราคาแพงขนาดนี้
ครับ ครับ
เคยเห็นเอ่อเขามาโชว์เนี่ย ราคาสองล้านห้า
อืม
เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่เขาเพาะเลี้ยงกันมาเป็นเขาบอกว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น เป็นร้อยปี นะครับ
ครับ
ก็ก็ซึ่งซึ่งดูแล้วเนี่ยก็แล้วก็ไปไปไปดูส่วนที่เกี่ยวข้องกับปลาก็เป็นปลาที่เพาะ ในประเทศไทย แล้วก็มาต่างๆตัวตัวสูงที่สุดเท่าที่อยู่ในงาน ได้ได้ทราบเลยตัวห้าล้าน
ครับ เป็นเป็นปลากระเบนใช่ไหมฮะ
โอ้เราเราเห็นแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อ เราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่ประเทศไทยเนี่ยมันมีสิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นและมีคุณค่ามากแม้กระไม้ดอกไม้ประดับและก็ปลาสวยงามและก็ปลากัดปลาอะไรต่างๆนะครับเอ่อความสนใจทั่วไปเนี่ยผมก็สอบถามคนที่ดูว่าก็เอ่อเหมือนกับผมนะครับว่าเราก็ไม่เคยเห็นไอ้ไอ้สภาพตลาดไม้ดอกไม้ประดับและก็ปลาสวยงาม ที่ที่ที่มีขนาดนี้เพราะเราคัดเลือกมีการคัดเลือกกันเข้ามานะครับ
อืม
แต่ละแต่ละอย่างเนี่ยมีการคัดเลือกให้มาแล้วก็ราคาก็ยุติธรรม คือคือไม่ใช่ว่าเลือกมาแล้วก็เนื่องจากว่าตรงสถานที่มันไม่ได้เสียอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีคนมาพูดคุยกันสนุกสนานเรียกว่ามีความรู้เพิ่มเติมต่อกันไป ท่านนายกก็บอกว่า เดี๋ยวท่านก็จะเชิญชวนแขกของท่านเวลาที่มาทำเนียบให้แวะไป
อืม
ดูสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ที่ที่สำสำเรียกว่าสำคัญนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยท่านนายกได้พูดกับ ทูตของของอินโดนีเซียที่ไปทานก็ถามว่าเออ
ครั่บ
ที่บ้านอยู่เป็นยังไงเรื่องพวกนี้เห็นไหมมีไหมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งซึ่งท่านทูตก็บอกว่าโอ้นี่เขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่ามีทั้ง ทั้งปลา มีทั้งไม้ที่
ครับ
ที่ที่เอ่อที่สวยงามนะครับ
ครับท่านรัฐมนตรีครับเมื่อสักครู่ท่านบอกถึงเรื่องของคัดเลือกในบูธสำคัญเด่นๆมาวิธีการคัดเราคัดผู้ประกอบการยังไงฮะท่านรัฐมนตรีครับ
เอ่อทางกรมส่งเสริม เอ่อ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับแล้วก็มีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นคนที่ไปดูแลในเรื่องการเกษตรอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ในแต่ละจังหวัดเขาก็จะคัดเลือกกันมาว่าตรงนี้เนี่ยที่ไหนที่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 สวยและก็ตรงไหนที่มีกิจกรรมสามารถที่ขยายออกไป ทั้งภายในประเทศขายภายในประเทศมีเครือข่ายและก็ขายสามารถที่ส่งออกไปต่างประเทศได้ด้วยมีมาตรฐานมีคุณภาพนะครับตรงนี้สิ่งที่สิ่งที่เราคัดเลือกก็คือว่าต้องเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มีคุณภาพแล้วก็
ครับ
ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมามา ทำให้เกิดความเสียหายว่ามีโกหกกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
คล้ายๆว่าถ้าคุณภาพไม่ดีแล้วบอกว่าคุณภาพดีแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหามากในในในทางปฏิบัติเพราะฉะนั้นเราคัดเลือกเรื่องคุณภาพเป็นพิเศษครับ
ครับท่านรัฐมนตรีครับท่านนายกบอกตั้งแต่ตอนเปิดงานว่ามูลค่าประมาณ สามพัน กว่าร้อย สามพันหกร้อย ล้านบาทเนี่ยในส่วนของไม้ดอกไม้ประดับและก็ปลาสวยงามอย่างนี้เราจะมีช่องทางในการช่วยต่อยอดการตลาดให้กับผู้ประกอบการอย่างนี้ได้ยังไงมากขึ้นครับเพราะว่าท่านคาดหวังว่าน่าจะออกจากข้างคลองผดุงกรุงเกษมไปเนี่ยตัวเลขน่าจะเพิ่มขึ้นตรงนี้
ครับ ครับคือคือประเด็นอย่างนี้ครับว่านโยบายของรัฐเนี่ยเห็นชัดว่าอะไรก็ตามที่มันมีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
รัฐจะสนับสนุนให้ต่อยอดขึ้นไปได้เรื่อยๆทีนี้ระหว่าง ระหว่างที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่นะครับ ทางกระทรวงก็จะได้พูดคุยกับทางผู้ประกอบการ ซึ่งก็มีทั้งผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็เป็นผู้ประกอบการที่ส่งออกไปต่างประเทศได้
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ประกอบการที่น่าสนใจมากที่สุดคือผู้ประกอบการที่เป็นเอ่อเป็นเยาวชนเป็นอย่างเติร์กนะครับเป็นเป็นยุวชนที่มาเลือกที่จะประกอบอาชีพในเรื่องพวกนี้ อันนี้ครับเป็นเรื่องที่ที่ที่สำคัญมากเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่ทำไปโดยไม่มีหลักวิทยาศาสตร์
ครับ
ไม่ได้ทำโดยไม่มีเรื่องระบบของการบริหารจัดการ หลายคนมีความชำนาญในเรื่องทางการตลาดนะครับหลายคนมีมีทางความชำนาญในการผลิตให้มันได้คุณภาพและก็ เพาะเลี้ยงนะครับตัวสำคัญที่สุดเท่าที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยนะครับคือการเพาะเลี้ยงและการการประดิษฐ์ประดอยการทำให้เกิดอินโนเวชันต่างๆเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่ที่สำคัญมากนะครับ แต่ละบูธที่เราไปถามสอบถามดูเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นพัฒนาการของแต่ละแต่ละ ธุรกิจแต่ละแต่ละร้าน ที่เกิดขึ้นมาบางทีก็มาจากครอบครอบครัว
อืม ครับ
เป็นหลายรุ่นแล้วนะครับ บางคนก็จบมาใหม่ๆแล้วก็มีเทคนิคในการ ผสมพันธุ์ในการผสมโน่นจัดโน่นจัดนี่สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่
อืมครับ
มันมันมีมูลค่าเพิ่มแล้วก็เป็นสิ่งที่มันประกอบกันเป็นสิ่งที่สวยงาม
ครับ
สร้างความสุขให้กับคนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมูลค่ามันถึงออกมาค่อนข้าง จะดีตรงนี้ครับว่าสิ่งที่เอามาแสดงและก็เอามาขายมาจำหน่าย
ครับ อืม
และก็มาเป็นเครือข่ายนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คัดเลือกมาอย่างอย่างดีเยี่ยมนะครับ
ครับ ถือว่าเอาคำนี้เป็นการเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปเที่ยวงานเลยนะครับท่านรัฐมนตรีครับ
ก็ก็อยากจะเชิญชวนนะครับเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ว่าผมก็เป็นคนที่ไปดูงานเกษตรมาเยอะแยะแล้วนะครับทั้งที่อีสานบ้านผมทั้งที่อุบลทั้งที่ขอนแก่นแล้วก็ทั้งที่มหาวิทยาลัยเกษตรที่ไหนที่มีเนี่ยผมก็ไปดูตลอดนะครับแล้วก็มันมีงานสวนที่ไหนก็ดีปลาสวยงามที่ไหนก็ดีเนี่ยผมก็มักจะไปแต่ก็เรียนตรงนี้นะครับว่าเที่ยวนี้นี่เป็นคัดเลือกที่
ครับ ครับ ว่า ครับ
ที่ดีที่สุดตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ผมเคยเห็นการคัดเลือกมาเที่ยวนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่าว่างๆก็ไปหาความสุขนะครับไปหาซื้อของราคาถูกได้ที่ตลาด
ครับ
ข้างทำเนียบครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ เราคุยกับคุณอำนวยปฏิเสธรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ อยากให้ทุกคนนั้นไปเที่ยวมากๆ นักข่าวกระซิบบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้ธีมบางส่วนของการจัดงานครั้งนี้คือเน้นเรื่องของคนเมือง คนเมืองไหนอยากจะได้พันไม้แบบปลูกง่ายๆ ปลูกในถาด หรือว่าจะเป็นปลาสวยงามในขวด หรือว่าครอบแก้วต่างๆ ราคามีเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับ ไปถึงราคาอย่างที่บอกว่าปลาบางตัวนั้นราคาเป็นหลักล้านทีเดียว ไปเยี่ยมชมกันได้ครับ ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ ที่ข้างคลองผดุงกรุงเกษมถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ พักสักครู่ครับ ช่วงหน้าติดตามเหตุการณ์รอบโลก เอ็น บี ที World กับคุณสีฟ้าครับ